ครับ
มาเลยเรื่องนี้กันมั่งค่ะกรมประมงค่ะเขานำผู้แทนในพื้นที่รวมวางทุนสร้างแนวอนุรักษ์พื้นที่เกาะเซตค่ะกาตีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละ
ครับ
ให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลในอ่าวไทยควบคู่กันค่ะกับการป้องกันการประมงผิดกฎหมายค่ะตามภาพนะคะนางเพราไลนุดม่อนค่ะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการการประมงค่ะของกรมประมงพร้อมด้วยนางอิทธิพลขว้าไทยประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ยังมีผู้นำท้องถิ่นของตำบลภูมิเรียงรวมไปถึงชมรมพารามอเตอร์ค่ะก็ทำอะไรกันนะวันนี้นะคะรวมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะปล่อยเฉยๆไม่ได้ต้องมีที่ให้เขาอยู่กันค่ะก็วางทุนหรือว่าปะการังตามแนวเขตอนุรักษ์ตามโครงการบริหารจัดการพื้นที่ลบภัยสัตว์น้ำบริเวณข้องเกาะเซตตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ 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 เขาว่ากันว่านะครับที่ชัยยานี่ปูมาร้อยที่สุดในประเทศนะครับใครอยากรู้ต้องลองไปชิมแลแต่ว่าถ้าไม่ไปปล่อยพันธุ์ไม่ไปดูแลมันนะครับก็ไม่ไม่มีไม่มีเลือให้กินถึงลูกถึงล้านนะโดยผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการประมงก็ได้บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้โครงการบริหารจัดการพื้นที่หลบภัยสัตว์น้ำในภูมิภาคทะเลจีนใต้และอ่าวไทยนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำโดยเฉพาะเรื่องของปูมานะครับบริเวณโดยรอบเกาะเซตนะครับนี่เขาไปกันแค่เกาะเซตนะแค่ชัยยาก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ปูมาซึ่งเป็นสัตว์ทะเลที่ขึ้นชื่อและก็เกิดขึ้นมากมายในพื้นที่นี้
อืม เอามาแต่ไหนนะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลและก็ความและเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับกรมประมงก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการที่มีตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆในพื้นที่นะครับมารวมกันติดตามผลและก็ป้องกันนะครับการกระทำประมงผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
อ่ะไปฟังเสียงของท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการประมงครับ
ก็พื้นที่เกาะเสร็จเนี่ยนะเรามีเป้าประสงค์ก็คือเพื่ออนุรักษ์ปูม้านะฮะเราก็ได้มีการสำรวจข้อมูลทางวิชาการนะเราก็ได้ตกลงกับคนในพื้นที่นะมีการตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์ในที่มาทำดูแลในพื้นที่นี้ก็มีกรรมการทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบแปดคนนะคะยี่สิบแปดคนที่มาดูแลในส่วนตรงนี้นะคะเราก็เมื่อวานเราก็ได้มีการอบรมกรรมการไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราก็เลยมาวางจัดวางทุ่นตามประกาศของกระทรวงเกษตรนะคะที่มีให้มีพื้นที่อนุรักษ์รอบเกาะเสร็จค่ะแล้วก็คาดหวังว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ พอมีโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วมีการจัดวางทุ่นแล้วเนี่ยชาวประมงก็จะตระหนักรู้นะคะว่าไม่ควรจะเข้ามาทำการประมงในบริเวณนี้เพื่ออนุรักษ์ปูม้านะคะในพื้นที่เกาะเสร็จให้มีการใช้ทรัพยากรปูม้าอย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ
สำหรับโครงการนี้ค่ะไม่ได้จัดกันเล่นๆไม่ได้จัดกันนิดๆนะคะโครงการอนุรักษ์สัตว์น้ำดังกล่าวเนี่ยได้รับความร่วมมือจากหกประเทศด้วยกันค่ะในอาเซียนนะคะประกอบด้วยประเทศไทยกัมพูชาเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและก็มาเลเซียค่ะในการเข้าร่วมโครงการในไทยเราค่ะกำหนดซ่องพื้นที่การอนุรักษ์ค่ะก็คือหนึ่งเลยคือจังหวัดตราดและก็พื้นที่ที่ซ่องก็คือเกาะแซดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะครับที่เขาเลือกปักหมุดนะครับมาจัดกิจกรรมที่สุราษฎร์ธานีนะครับเป็นพื้นที่สำคัญเรื่องของปูมาเลยนะครับแต่ว่าก็ปล่อยกุ้งกันด้วยนะครับนอกจากปูมาแล้วก็มีกุ้งด้วยไล่เป็นล้านตัวนะแต่ว่าที่ปล่อยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มันกินกันเองไหมอะทีนี้
ไม่ไม่กินมันตัวเท่าฮิปมันยังกินกันไม่ได้นะ
อ๋อไม่กินกันเอง <laughs> กล้วยใจกล้วยใจ
นะครับอ่ะ อ่าเห็นดูมันนะ
ค่ะ
อ่าโอเค